สวัสดีค่ะ สิบ หุ้นปันผลดีในกลุ่ม ICT นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับ สิบ dtac หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้บริการโทรคมนาคมและบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อันดับ เก้า synex เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ จัดจำหน่ายคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ระบบสารสนเทศ และวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ อันดับ แปด sis เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ขายส่งคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ อุปกรณ์ต่อพ่วง สมาร์ทโฟน และอุปกรณ์สำนักงานอัตโนมัติต่าง ๆ ในประเทศไทย อันดับ เจ็ด mfec เจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ พัฒนางานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร อันดับ หก forth เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี สาม ธุรกิจนะคะ หนึ่ง ธุรกิจ อี เอ็ม เอส ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สอง Enterprise Solution รับงานโดยการจัดหาวางระบบต่างๆ จากภาครัฐและเอกชน สาม Smart Service ให้บริการธุรกรรมการเงินออนไลน์ จำหน่ายสินค้าและบริการผ่านตู้อัตโนมัติ อันดับ ห้า msc Metro System Corporation แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ จำหน่ายคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ วัสดุสิ้นเปลือง อุปกรณ์สำนักงาน และบริการที่เกี่ยวข้อง อันดับ สี่ samtel สามารถเทลคอม เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจ สาม สาย หนึ่ง โครงสร้างเครือข่าย การสื่อสารคมนาคม สอง สายธุรกิจเทคโนโลยีประยุกต์ด้าน ICT และ สาม สายธุรกิจแอปพลิเคชันสนับสนุนด้านการประกอบธุรกิจ อันดับ สาม ait สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ออกแบบระบบเครือข่ายและระบบสื่อสารครบวงจร อันดับ สอง pt Premier Technology สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ให้เช่าอาคารสำนักงานและลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ อันดับ หนึ่ง jas Jasmine สี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สี่ ธุรกิจ ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคม จัดหาออกแบบวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคม และธุรกิจอื่น ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ